ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ส้มเช้ง สามช่าเปิดเผยหมดเปลือก เปิดตัวลูกสาวคนแรก เจอคำถามจุกอก อายไหมที่มีแม่เป็นตลก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกหญิงที่โด่งดังมานานสำหรับส้มเช้ง สามช่าที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานกี่ปี ก็ยังคงสวยไม่เปลี่ยนแปลง และเนื่องในเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนแห่งวันแม่นั้น ส้มเช้ง สามช่าก็ออกมาเปิดตัวลูกสาวสุดที่รัก2คน คือน้องหยกและน้องคิม ผ่านรายการซุปเปอร์มัมกับความน่ารักและความอบอุ่นของลูกๆทั้งสอง ซึ่งงานนี้นั้นก็เจอคำถามที่ว่าอายไหมที่มีแม่เป็นตลก โดยสาวหยกนั้นก็ได้ตอบว่าทำไมต้องอาย ตอนเด็กๆเพื่อนก็ล้อตามวัย พอโตเรารู้สึกว่ามันน่าอายตรงไหน น่าภูมิใจด้วยซ้ำ